สวัสดีเช้าวันที่ 11 ครับเพื่อนๆครับ เช้าวันนี้ผมจะมาเลาะรากครับ เพราะว่าไอ้ต้นเนี้ยผมสางรากแล้วก็ เอารากออก เอาดินออกแล้วก็ ล้างรากแล้วก็ตากไว้เมื่อคืนนี่นะครับนี่แขวนตรงเตงไว้แบบนี้นะครับ แขวนไว้เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวก็จะมา เลาะรากนะครับ <laughs> ตอนเช้าๆนะครับ เสียงไก่คงไก่ขันนะครับ เพียบเลยนะครับ ก็เลาะรากก็จะทิ้งไว้ถ้าเกิดว่าแผลไม่ใหญ่ผมก็จะปลูกเลยนะครับ แต่ถ้าแผลใหญ่ผมก็จะทิ้งไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเลาะกันเลยครับ มีดที่ เราจะนำมาเลาะนะครับ เพื่อนๆก็ กรุณาทำความสะอาดแล้วก็ ลับให้คมนะครับ ลับให้คม รากมันยาวนะครับเพื่อนๆผมเอาไว้ในกระถางเนี่ยเอาไว้นานเกินนะครับ รากยาวเลยนะครับ รากม้วนเลยแหละนะครับ เนี่ยมันม้วนจนเกี่ยวอ้อมกระถางเลยนะครับ พันธุ์ก็เป็นฮอลแลนด์ธรรมดานะครับเพื่อนๆสายพันธุ์นี้นะครับ ดูก่อนนะครับว่าจะเอายังไงออก จะออกยังไงบ้าง อันดับแรกเราก็ต้องสางก่อนนะครับเพื่อนๆสางเพื่อดูทรงก่อนนะครับ สางให้รากมันออกมาให้มัน อยู่ใน ลักษณะที่กระจายออกเป็น แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กระจายให้มันอยู่ตามแนวของมันนะครับ ไม่ให้มันพันกันก่อนนะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากที่เราสางรากเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมาเลาะกันนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ นะฮะ นี่ แบบนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย แบบเนี้ยมันมี3กระจุกอยู่นะครับ ผมก็จะเอาออกนะครับ เนี่ย ให้มันเหลือ จะให้มันเหลือแค่ ราก แบบนี้เอาออกก่อนนะครับ มันเป็นกระจุกเกินนะครับ อันนี้ก็เอาออกนะครับ นี่ นะครับ พอก่อนนะครับ เอาออกแค่นี้ก่อนนะครับ เห็นไหม นี่ นะมันก็จะได้ พอรากนี้ลงมาใช่ไหมครับ มันก็จะมี1แล้วก็มี2นะครับ แล้วก็แตกออกไปนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็รากนี้นะครับ นี่ ผมก็ไม่อยากเอาออกเยอะนะครับเพื่อนๆเพราะว่ารากเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันส่งอาหารไปเลี้ยงกิ่งไหนบ้างเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไปตัดรากใหญ่ๆเลยนะครับตัดแบบนี้ออกนะครับ รากใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดตัดออกไปเลยนะครับ กิ่งมันมีผลกระทบนะครับเพื่อนๆเนี่ย ผมไม่รู้ว่า มันส่งไปเลี้ยงกิ่งไหนบ้างนะครับ หนึ่งกิ่งแล้วก็กิ่งบนอย่างเงี้ยนะครับ กิ่งแบบนี้นะครับ คือ รากนะครับของพืชนะครับมันจะเป็นรากไข่กิ่งมันนะครับ กิ่งนี้ก็จะมีรากที่คอยเลี้ยงอยู่นะครับ กิ่งฝั่งนี้ก็จะมี กิ่งฝั่งนี้นะครับก็จะมีรากฝั่งนี้คอยเลี้ยงอยู่นะครับแต่ถ้าเราตัดออกเยอะนะครับมันก็มีผลกระทบกับกิ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ นะ ถ้าอยากให้กิ่งไหน อ้วนก็ปล่อยราก ไว้ฝั่งนั้นเยอะๆนะครับกิ่งปล่อยรากของมันไว้เยอะๆนะครับ ถ้าอยากให้กิ่งไหนผอมนะครับกินอาหารไม่ทันเพื่อนก็เอารากออก เยอะกว่าหน่อยนะครับหรือว่าตัดรากเขาออกนะครับ มันมีผลกระทบกับรากนะครับมีผลกระทบกับกิ่งนะครับแต่ประเด็นของมันคือเราไม่รู้ว่า โซนของกิ่งนะครับ ผมก็จะแบ่งโซนนะครับอย่างแบบเนี้ย ก็เป็นโซนนี้ใช่ไหมครับก็เป็นโซนลงมานี่นะครับเนี่ยอย่างกิ่งนี้นะครับก็คือโซนนี้นะครับ กิ่งฝั่งนี้ ผมก็แบ่งโซนฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าไอ้รากฝอยรากแขนงเล็กๆเนี่ยนะครับ เราไม่รู้ว่ามันส่งไปเลี้ยงเนี่ยนะครับมันไม่รู้ว่ามันเป็นกิ่งไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลย ไม่อยากจะยุ่งมากนะครับไม่อยากจะตัดออกเยอะนะครับนะเอาไว้ เยอะๆดีกว่านะครับ <coughs> คอยตัดราก แขนงเล็กๆออกดีกว่ารากฝอยเล็กๆเนี่ยนะฮะรากแขนง ไม่รู้เรียกถูกป่ะถูกนะ รากแขนงนะครับส่วนรากฝอยจะอยู่ตรงปลายๆเนาะ โอเค เนี่ย อยู่ในซอกในหลืบแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ ตัดออกได้นะครับ ออกได้พอประมาณนะครับแต่อย่าตัดออกเยอะนะครับ เนี่ย อันนี้เราก็ตัดออก นะฮะก็จะเหลือ แบบนี้ นี่ผมก็จะแค่ มันเป็นแขนงอันนี้ผมก็ต้องตัดออกแล้วครับ นี่ ผมก็จะเอาแค่2เส้นนะครับ นี่ นะผมจะปล่อยเส้นยาวๆไว้นะครับยาวไว้ก่อนนะครับ แบบนี้ นะครับ นี่ผมก็จะเลาะ นี่ เนี่ย จะเลาะออกแบบนี้นะครับ ปล่อยไว้2เส้น1 2นะครับ ที่อยู่ในซอกแบบนี้นะครับ ก็เลาะออกนะครับ นี่ อยากจะให้เพื่อนๆดูตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ รากเนี่ยนะครับมันมากระจุกกันอยู่ข้างในเนี่ยนะครับเยอะเกินนะครับ ก็ตัดออกบ้างก็ได้นะครับถ้ามันเยอะเกินนะครับ นี่ ส่วนรากนี้มันยาวใช่ไหมครับเราก็เอาไว้ ก็ได้นะครับเนี่ยรากนี้ นะครับมันยาวนะครับ ผมก็จะเลาะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า เลาะ ออกมากนะครับมันก็จะไม่ดีนะครับผมก็เลาะไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วเวลาเราไปปลูกนะครับเราก็จะไปจัด แล้วก็เลาะตรงหน้ากระถางอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนที่มันยาวๆนะครับที่เมื่อกี้มันเป็นยาวๆผมก็ได้จับรวบเลยนะครับรวบแล้วก็ตัดเลยนะครับตัดชึดไปเลยนะครับให้มันขาดไปก่อนนะครับ นะ ขอแนะนำนะครับอย่าเพิ่งเลาะรากแขนงออกเยอะนะครับอย่าเพิ่งเลาะรากแขนงออกเยอะนะครับ รากเนี่ยนะครับ คือ การเลาะนะครับของผมก็คือจะแบบว่า1รากนะครับ1ก็จะมาแตก2นะครับ นะฮะแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดูถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับเนี่ย เอายกตัวอย่าง รากนี้เนาะเนี่ย ยกตัวอย่างรากนี้ มา1เส้นนะครับมา1เส้น เราก็จะมาแตก2นะครับแตก2แบบนี้นะครับ แตก2แล้วจากนี้มา1เส้นนะครับก็จะมาแตกอีก2นะครับ แตก2อันนี้มา1เส้นนะครับก็จะมาแตก2แบบนี้นะครับนี่คือการเลาะรากของผมนะครับแล้วก็ ที่สวนใหญ่ๆเขาก็ทำกันนะครับแบบนี้นะครับ นะแต่ของผมมันเป็นสายพันธุ์ ฮอลแลนด์เนาะนะครับก็อาจจะไม่ใช่สายพันธุ์ที่ พวกอารามิคัมพวก ไทโซโคพวกนั้นผมก็ อาจจะไม่สวยเท่าเขาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ตั้งใจทำนะครับตั้งใจทำเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ตอนนี้ก็เลาะออกแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้รากเขาใหญ่ๆใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับตอนนี้คือ รากเขายังเล็กอยู่นะครับ แล้วก็เราออกได้ไม่หมดนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราก็ต้องตากร่มไว้หนึ่งวันนะครับ ฮะเอาไว้1วันเพื่ออาจจะตอนเย็นผมอาจจะมาลงกระถางก็ได้นะครับเพราะว่าแผลมันมีแต่แผลเล็กๆกับเพื่อนๆนะครับมีแต่แผลเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับมีแต่แผลเล็กๆแบบนี้นะครับ ตอนเย็นผมอาจจะลงกระถางได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมแขวนตากร่มไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับก็ มีแค่นี้แหละครับอย่าเพิ่งตัด รากฝอย ถ้าเกิดว่า เราไม่แน่ชัดว่ามันไปเลี้ยงกิ่งไหนเราอย่าเพิ่งตัดออกเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับดูของผมนะครับก็ตัดออกพอประมาณนะครับแบบนี้นะครับ ให้มันเลี้ยงลงมาก่อนนะครับ เนี่ย หมายถึงว่าให้มัน ใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ เอาสางออกแค่นี้พอให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยตัดแต่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel เด้อนะครับ ใครที่ไม่กดติดตามกดติดตามไว้นะครับเพราะว่าผมลงคลิปเกือบทุกวันนะครับเกือบทุกวันยกเว้นวันฝนตกนะครับผมนะ ขอบคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่คุณน้องทั้งหลายนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ